สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ใน EP นี้ในคลิปนี้ผมก็จะมาตามหาดาบ ที่ยังไม่ได้ซื้อหรือว่าของที่ยังไม่ได้ซื้อที่โลกหนึ่งกันเองว่าจะเป็นอย่างอะไรนะนี่ ดาบที่ไม่มีแบบไม่ได้ซื้อตั้งแต่เล่นมาเดี๋ยวจะกลับไปซื้อว่ายังครบหรือว่ายังไม่มีหรือว่า อะไรเดี๋ยวไปดูกัน
A few moments later.
บอสตรงนี้ว่าจะเกิดไหม อันนี้บอสไม่เกิดนะท่านผู้ชม ก็จะมาเช็คให้หมดนะว่าอะไรที่ยังไม่ได้ซื้อ
Okay.
นี่ แล้วก็จะมาตามหาดาบก็จะเป็นดาบแล้วก็ของอะไรต่างๆก็จะตามหาให้หมดนะทุกคน ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วย เดี๋ยวจะไปเกาะ ป้อมปราการมาริน ไปให้หมดแหละไปซื้อ อะไรที่ยังไม่ได้ก็ซื้อนะท่านผู้ชมอันนี้ quest ไม่ใช่แหละ เฮ้ยตรงนี้ มาเช็คดูนะ ซื้อแล้ว100,000แล้วก็อันนี้ซื้อแล้ว อันแรก ก็ซื้อแล้ว เดี๋ยวตีบอสก่อนไหนวะ เอ้าออกข้างล่าง อุ้ย อุ้ยตายยากเหมือนกันนะ เอาดี เฮ้ย ผ้าคลุมนี้ผมน่าจะมีนะท่านผู้ชม ผ้าคลุมนี้มีแล้วไม่เอา เดี๋ยวออกอันนี้ มันคือหอผ้าคลุมสีดำ ลงไป ลง มาเช็คดูพูดคุย โอเคมีอยู่แล้ว ย้ายเกาะ เกาะอะไรวะ ภูเขา ไฟ อันนี้จะเป็น quest ในร้านค้า ไฟสเต็ปอ๋อซื้อละไฟสเต็ปเสร็จแล้ว เช็คให้หมดทุกเกาะนะผู้ชม เช็คให้หมดทุกเกาะเลยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ก็มีแล้ว อันแรกมีแล้ว แบบบางคนยังไม่ทำนะแบบอะไรอ่ะเข้ามาแบบลืมเลยมันจะมีอะไรตรงนี้วะ เอ้ยนี่ ซื้อ มีอยู่แล้วโอเค อันนี้ใต้น้ำยังไม่ไป ใต้น้ำมันจะมีไหมวะให้ซื้อ หมัดมันมีแล้ว จำไม่ได้นี่ตรงนี้ นะฮะ นี่เลย ประตูลับ นี่ มันจะเป็นประตูลับ ยอดฟ้านี่ อันนี้ก็จะมาซื้ออะไร เหมือนจะเป็นฮาคินะตรงนี้ ของ มันจะเป็นฮาคินะ เดี๋ยวดูก่อน ลงไปข้างล่าง ยอดอันนี้ก็ซื้อแล้วสกายเนี่ยล่ะ โอ้ยตรงนี้ มันจะมีดาบอันนี้ quest อันนี้ร้านค้า ซื้อมีอยู่แล้ว อันนี้ก็มีอยู่แล้ว ต่อไปอะไรนะ จะเป็นทะเลทราย มันมีห้องลับอยู่ห้องหนึ่ง ตรงนี้ เด็บ ไปลงดิ ลงไปสิ ลง เอ้ย อันนี้ก็จะเป็นห้องลับเหมือนเดิมเฮ้ย ขึ้นมาโอเค พูดคุย มีอยู่แล้วอย่ามีครบ เกาะโจรสลัดเกาะกลางโคโลเซียมเกาะหิมะ อันนี้ล่ะ อันนี้น่าจะมีหมดแล้วนะฮะ แต่สเต็ปอะไรก็มีหมดแล้วตรงนี้มีหมดแล้ว ของ อันนี้ quest ร้านค้า อะไร แผลมีอยู่แล้ว มี ที่ปกตินะโอเค อันนี้ไม่ต้องจ่ายมันนะมันหลอกเราท่านผู้ชม อะไรมันคืออะไร อันนี้มันจะหลอกเราให้เสีย fragment หรือว่า Robux ก็จำไม่ได้ ต่อไปก็จะเป็นเมืองพุน้ำเกาะสุดท้าย น่าจะเป็นเกาะสุดท้าย ใช่ป่าวะจำไม่ได้ ขาดอีกหนึ่งชิ้นเนี่ย เนี่ยแว่นตา ไม่รู้ผมยังไม่ได้แว่นตา เดี๋ยวจะกลับมาวันหลังแล้วกัน จะมาตามหาดาบหรือว่าหาของ เนี่ยตรงนี้บอสไม่เกิดตีบอสแล้วก็ได้แว่นตามาฮะ เกาะอะไร เกาะนี้ อันนี้จะมีครบนะฮะ อันนี้ล่ะ อันนี้ quest เอ้ยร้านค้าอยู่ไหนวะ อันนี้ quest ก็อีกแค่2ตัวเลย อันนี้ น่าจะไม่มีเลยนะ โอเค ไม่มี ก็อะไรต่อ หมู่บ้านโจรสลัดคืออะไรอ่ะ อันนี้เหรอ อ๋อ อันนี้ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ไม่ใช่ นี่ข้าไป จำได้เลย โอเค มีแล้ว มีหมดแล้วฮะท่านผู้ชม ไปตรงนี้ อันนี้ กด ชื่ออะไร มีแล้ว อันนี้ก็มีแล้ว มีหมดแล้ว ก็มาเรียน เริ่มต้นเลย คิดถึงมากช่วงนั้นแบบเล่นอะ เริ่มเกาะนี้เลย เกิดมาก็เกาะนี้เลยเนี่ย มีจุดเซฟร้านค้า มีแล้ว อ๋อเนี่ย อันนี้ผล มาดูกันว่าผลอะไร ผลไม่ตึงเลย
A few moments later.
นั่นไง เฮ้ย ผู้เล่นใหม่โคตรเยอะเลย เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห อะไรวะ เฮ้ย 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 ไม่อยากเป่าฮะ เฮ้ย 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 มันเอาเว้ย เฮ้ย ซื้อ โอ้โห 24 นาที นี่ไง กูได้ผลอีก ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูแย่ไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้โห ดูตามดิ เลเวล อ่ะ ฆ่ากันเองทำไมอ่ะ อุ้ย ใจเย็น อุ้ย มีคนอยากได้นะไอ้ผลน้ำแข็ง เฮ้ย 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 ไปละ กูไม่ให้ด้วย โห โดนทืบ โดนทืบแน่เลย โดนกระทืบแน่เลย มันแกด้วย นี่ไง เอาไม่เป็นไร ทิ้ง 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 โอ้โห โอ้โห ไอ้นี่จะเอา นี่ไง เอาเหรอ เอาเหรอฮะ โหพีซ โอ้โห เอาไป โอเค โอ้โห มันทำอะไรวะเนี่ย เยอะเกิน ขอผล มาทำอะไรวะเนี่ย โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ทุกคนก็ดาบอะไรของก็มีหมดแล้วกลับมาที่โลกหนึ่งนะก็คิดถึงสมัยแบบ ก่อนๆอะไรอย่างนี้นะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับไปละไอ้แบบไก่